ฮัลโหล ฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังอยู่ที่การเฉลยแบบฝึกหัดที่ 4.3 เหมือนเดิมค่ะนะคะ คลิปสุดท้ายแล้วค่ะลูกนะคะ ก็คือข้อ 8 ถึงข้อ 10 มาสู่เรื่องของโจทย์ปัญหากันค่ะนะคะ ท้าทายความคิดพิชิตความรู้นะคะ ไปดู
ในส่วนของข้อ 9 ค่ะลูก กรดซัลฟิวริก 9.8 กรัมนะคะ แก๊สไฮโดรเจน 2 กรัม แก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ค่ะ 36.5 กรัม สารใดมีจำนวนโมเลกุลน้อยที่สุด แสดงว่าเขาให้หาอะไรอย่างเดียวคะ เขาให้เทียบกรัมไปโมเลกุลค่ะ วิธีการเทียบกรัมไปโมเลกุลก็คืออะไรนั่นเองนะคะ molecular weight ของสารในหน่วยกรัม เป็นกี่อะไรคะ โมเลกุล ซึ่งโมเลกุลคืออะไรลูก โมเลกุลก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ทุกคนเห็นไหม ครูจะตัดตัวเชื่อมตรงกลางออกตรงกลางคืออะไรคะ ตรงกลางก็คือโมลค่ะลูก1โมลมีค่าเท่าไหร่ molecular weight 1โมลมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ โมลตัดโมลค่ะ เราก็เลยเทียบอะไรได้เลย เทียบ molecular weight ในหน่วยกรัมไปยังโมเลกุลของสารนั้นๆได้เลย เอ๊ะ อย่างไร ง่ายกว่าด้วยนะทุกคน มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ ข้อ 1ครูจะพาคิดกรดซัลฟิวริกค่ะ H2SO4 นะคะ หาอะไร หาโมเลกุล <laughs> เอาโมเลกุลมาไว้ตรงนี้ไม่งงเนาะทุกคนคะนะคะ เราก็พากันเขียนแบบนี้หน้าบ้างหลังบ้าง เข้าใจกันเนาะนะคะ อ่ะ H2SO4 คือสิ่งที่เขากำหนดให้ทุกคนเราจะเปลี่ยนจากอะไรคะ กรัมเป็นโมเลกุล เห็นไหมเอากรัมมาไว้ล่างค่ะ กรัมใครกรัม H2SO4 และโมเลกุลอยู่ข้างบนได้เลย เห็นไหมลูก โมเลกุล H2SO4 ค่ะนะคะ โมเลกุลคือเลขตัวไหนล่ะ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ไงทุกคน ส่วนกรัมนั้นเราจะต้องไปคิด molecular weight molecular weight ของไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนก็คือ 1.01 ค่ะ ซัลเฟอร์ 32.06 นะคะ O เป็นเท่าไหร่ลูก O เป็น 16 ดังนั้นคิดในใจไว้เลยค่ะนะคะครูจะคิดออกมาได้แล้วนะ 98.08 ค่ะ งานนี้นะคะ จากนั้นตัดค่ะลูกนะคะ ตัดกัน กรัมตัดกรัมเนอะเราก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบเลยค่ะคำตอบของเรานะคะ งานนี้ค่ะก็คือ 0.6 นะคะ 0.6 ครูจะเลื่อนจุดนะคะ 0.6 เขียนให้ดูก่อน 0.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ เอาไม่ลบสิ23 อยู่บนค่ะ 23 นะคะ หน่วยเป็นโมเลกุลจาก 0.6 เนาะ เลื่อนให้สวยๆ ค่ะนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรลูก 6 คูณ 10 ยกกำลัง 22 โมเลกุลค่ะ โมเลกุลนะคะทุกคน H2SO4 นะได้เท่านี้ค่ะ ไปดูตัวที่ 2 ค่ะ ตัวที่ 2 ของเรานะคะ ให้คิดอะไรจ้าลูก คิดโมเลกุลอ่ะเห็นไหมเอาโมเลกุลมาไว้ข้างหน้าแหละงานนี้ โมเลกุลของเจ้าไฮโดรเจนค่ะ โดยกำหนดไฮโดรเจนมากี่กรัมคะลูก 2GH2 ค่ะ คูณด้วยตัวเชื่อมตัวเดิมเห็นไหมนะคะ ต้องการให้ G หายไป เอา G มาไว้ล่างค่ะ และเอาโมเลกุลก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล H2 ไว้บน เห็นไหมลูกนะคะ และกรัม กรัมก็คือ molecular weight molecular weight ของไฮโดรเจน ไฮโดรเจนคือ 1.01 จำได้ไหม 1.01 คูณอะไรลูกคูณ 2 เพราะว่าห้อย 2 เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวที่เราจะเอามาเขียนก็คือ 2.02 นั่นเองนะคะ ตัดหน่วยกันฉึบๆกันไปเลยนะคะ ได้คำตอบออกมาแล้วจ้ะนะคะ จริงๆแล้วครูจะแอบตัดอันนี้ไปเลยก็ได้เนี่ย2 1 เป็น 2 2 1 เป็น 2 เนาะทุกคน 6.02 นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคิดออกมาแบบเป๊ะๆนะคะ นางก็จะได้คำตอบออกมาเป็น 6 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลค่ะ ของใครคะ ของไฮโดรเจนนะงานนี้อ่ะไปดูตัวที่ 3 กันสิลูก ตัวที่ 3 นะคะ โจทย์ให้หาโมเลกุลใครอีก 1 ตัว งานนี้โมเลกุลของ HCl นะคะ โดยกำหนด 36.5 กรัม HCl ค่ะ คูณจ้ะนะคะ คูณเพื่อให้หายไปจ้ะ คูณด้วยอะไรนะคะ molecular weight อยู่ข้างล่างลูก กรัม HCl ทุกคนค่ะ H คืออะไรลูก H 1.01 เนาะ Cl คือ 30 34 จุดเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วนะคะ Cl ของเราขอเปิดแป๊บ Cl ค่ะ 35.45 ลูก 35.45 นะคะ เพราะฉะนั้นรวมกันค่ะ ได้เป็น 36.46 กรัม HCl ข้างบนล่ะคะเชื่อมหาอะไรลูก เชื่อมหาโมเลกุลก็คือ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลไข่ HCl ได้เลยนะคะ เตรียมรอคำตอบเลยเห็นไหมนะจากนั้นค่ะลูกตัดกันค่ะ ตัดหน่วยเนาะ ตัดหน่วยค่ะ อะไรตัดกันคะ กรัมตัดกรัมค่ะลูก 36.5 คูณ 6.02 ค่ะ ลูกคูณด้วย 36.46 เห็นไหมจริงๆแล้วเราแอบตัด 36 1 เป็น 36 เนี่ยได้เลยนะทุกคนคำตอบก็คือ 6 อ่ะเห็นไหมนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็คืออะไรลูก6คูณ10ยกกำลัง23โมเลกุลคายา HCl ทุกคนใครน้อยสุดคะคำตอบของเรานะคะคำตอบที่1คำตอบที่1 6คูณ10ยกกำลัง22ค่ะลูกคำตอบที่2 6คูณ10ยกกำลัง23ค่ะและคำตอบที่3 6คูณ10กำลัง23ค่ะเพราะฉะนั้นน้อยสุดก็คือใครเอ่ยนี่ไงเจ้ากรดซัลฟิวริกค่ะ H2SO4 นั่นเองมีโมเลกุลน้อยสุดจ้า ในส่วนของข้อ10ค่ะลูกนะคะเขาถามว่าสารประกอบของธาตุไนโตรเจนและออกซิเจนทุกคนไนโตรเจนคือธาตุไหนคะไนโตรเจนก็คือ N ค่ะนะคะกับ O เขาถามว่าสารประกอบก็คือต้องประกอบไปด้วยเจ้าไนโตรเจนกับเจ้าออกซิเจนเนาะเขากำหนดมวลโมเลกุลมาให้3ตัวดังโจทย์ค่ะลูกนะคะเขาถามว่าให้หาอะไรคะสูตรที่เป็นไปได้หน่อยว่ามวลโมเลกุลเท่ากับเท่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคิดกันก่อนว่านะคะ สูตรโมเลกุลที่เป็นไปได้ค่ะครูจะเขียนให้แบบนี้ก่อนสูตรโมเลกุล ที่เป็นไปได้ระหว่างใครคะ ระหว่าง N กับ O ค่ะลูกN กับ O จะเป็นอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มลองเขียนกันเลยเนาะทุกคนคะเริ่มจากอะไรคะลูก N 1 O 1 ก่อนเนาะสูตรโมเลกุลขออภัยมวลโมเลกุลค่ะลูกที่เป็นไปได้ค่ะ มวลโมเลกุล ที่เป็นไปได้จะเท่ากับเท่าไหร่ได้บ้างทุกคนคะเดี๋ยวก่อนลองเขียนสูตรก่อนเนาะว่าเป็นอะไรได้บ้างเพื่อเผื่อเลือกไว้ก่อนในที่นี้มี3นะครูจะพาเพิ่มทีละตัวดังนี้จาก NO นะคะเราจะเพิ่มN เป็น2ค่ะแล้วก็ N 1เนาะแล้วก็ต่อ O 2บ้างหรือ N 2 O 2ทีนี้เดี๋ยวค่อยๆเพิ่มเนาะมาคิดมวลโมเลกุลของเขาก่อนทุกคนคะมวลโมเลกุลเท่ากับอะไรคะลูกมวลโมเลกุลเท่ากับจำนวน อะตอม คูณอะไรคะคูณมวลอะตอม จำได้ไหมซิกมาของนางนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มคิดค่ะจำนวนอะตอมนะคะเรา n เป็นเท่าไหร่คะลูกข้อแรกนะคะตัวแรก n เป็น1ค่ะนะคะก็คือคูณกับมวลอะตอมมวลอะตอมก็คือ14 14 จุดเท่าไหร่ลูก 14.01 ผลรวมบวกกับอะไรคะบวกกับ O O ตัวเดียวเหมือนกัน 16.00 ครูจะขอเขียนแค่16นะ ข้อนี้ได้เท่าไหร่คะมันก็คือ 30.01 เห็นไหมได้แล้วนะคะทุกคนมาคิดตัวที่ 2 กันลองดูนะคะจำนวนอะตอม n เป็น 2 และงานนี้คูณ 14.01 ค่ะบวก O เป็น 1 อยู่นะคะทุกคนได้เท่าไหร่คะ 28.02 ค่ะบวกกับ 16 ลูกข้อนี้ได้เป็น 44.02 ตรงคำตอบที่ 2 แล้วไปดูข้อที่3ซิจะตรงไหม n เป็น 1 ค่ะ n เป็น 1 ก็คือ 14.01 เนาะบวกกับเท่าไหร่คะ O 2 O 2 ก็คือ 2 คูณ 16 32 ค่ะลูก 32 บวก 14 นะคะได้เป็น 46.01 ค่ะและอีก 1 ตัวลองคิดกันมันก็จะเป็น 2 คูณกับ 14.01 ค่ะลูกบวกกับอะไรเอ่ยบวกกับ2คูณ16 ก็คือบวกกับ 32 เนาะข้อนี้ค่ะมันจะไปนู่นเลยลูก 60.01 ดังนั้น คำตอบที่เป็นไปได้ที่โจทย์กำหนดให้เห็นไหม 30.01 ค่ะตัวนี้ค่ะลูกนะคะก็คือตัวแรกค่ะ 44.02 ตัวที่ 2 ค่ะและ 46.01 เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลที่เป็นไปได้ก็คือใครคะ NO ค่ะแล้วก็ N2O แล้วก็ NO2 สิจ้าลูกแค่นี้เองค่ะนะคะสำหรับข้อ 10 ค่ะโอเคเป็นไงกันบ้างนะคะพอจะทำได้ไหมคะข้อ 9 และข้อ 10อาศัยความเข้าใจนิดนึงเนาะค่อยๆดูไปพร้อมกันแล้วก็คิดพร้อมกันไปสู้ๆค่ะทุกคนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะผ่านมาแล้วทั้งหมด 10 ข้อกี่คลิปเนี่ยทุกคนนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 4.3 เนาะประมาณ 4-5 คลิปได้นะคะ 3-4 คลิปอย่าลืมตามดูให้ครบจบกับภาค EP 4.3 กันนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะลูกเจอกันใหม่ 4.4 จ้า สวัสดีค่ะ